คนติดตามผมในช่อง YouTube น่ะสองร้อยคนผมสิยืดพื้นสองร้อยครั้งพี่น้อง
เก้าสิบหก เก้าสิบเก้า โอ้พี่น้อง
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู้บ่องสู้บอนสู้คู่สู้คนนะครับผมพบกับผมสสเมืองสกลคนกุสุมานพี่น้อง เมื่อนี้ผมสิมาเฮ็ดคลิป อ่าฉลองการมีผู้ติดตามในช่อง YouTube ผมนะครับถึงสองร้อยคนพี่น้องในความตั้งใจของผมก็คือ ถ้าเกิดคนครบสองร้อยคน ผม มีความตั้งใจว่าถ้าคนติดตามผมในช่อง YouTube น่ะสองร้อยคนผมสิยืดพื้นสองร้อยครั้งพี่น้อง เอา ผมก็สิเฮ็ดไปนี่แหละพี่น้องยึดไปแล้วก็อ่าอาจสิพักแน่จนกว่าสิครบสองร้อยนะพี่น้องเอามาเบิ่งกันว่าเอาใจซ้อยผมพี่น้องว่าสิรอดบ่รอดพี่น้องเนาะ ทุกสองร้อยผมสิยึดพื้นครับพี่น้องและกา สี่ร้อยคนปุ๊บผมอาจสิยึดพื้นอีกสี่ร้อยครั้งนะพี่น้องประมาณนี้นี่คือความตั้งใจของผมพี่น้องสิบ้าบินจะหน่อยบ่คือหมู่ได้ผมนะเอาครับพี่น้องเอาใจซ้อยกันพี่น้องมาเบิ่งกันดูว่าสองร้อยเนี่ยสิรอดบ่รอดพี่น้อง เอากันสดๆนี่แหละพี่น้องอยู่บ่องเฮ็ดงานนี่แหละ พอดีเข้าไปรถโอ้คนติดตามสองร้อยแหละจัดเลยผมก็ได้มาพี่น้องมาเอาใจซ้อยกันพี่น้อง สดๆเรียวๆเลยพี่น้อง
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้ายี่สิบยี่สิบหนึ่งยี่สิบสอง สามสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
พักสักก่อน ต่อต่อพี่น้อง บางเนื้อสามสิบแล้ว สอง สอง สามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้าห้าสิบอ่า ห้าสิบเลยพี่น้อง
พอครับ
วันนี้นะห้าสิบเลยพี่น้อง จัดไป หนทางยาวไกล ห้าสิบหนึ่ง ห้าสิบสอง ห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้าโอ้ยสุดยอด เอาต่อพี่น้องเมื่อกี้นี่ ต่อพี่น้องเมื่อกี้นี่หกสิบห้าแล้ว หกสิบห้าแล้ว จัดไปพี่น้อง
หกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดสิบมา พักอีกสักหน่อยพี่น้อง อีกยี่สิบพี่น้องอีกยี่สิบครบร้อย ช่วงหน้าอก ปีนอกมาขนาดเลยพี่น้องเลย ยอดเลย เอายี่สิบครบร้อยพี่น้อง ไป แปดสิบหนึ่งแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้า เก้าสิบเก้าสิบเอ็ด เก้าสอง เก้าสอง โอ้ย กว่าจะครบร้อยพี่น้องเฮ้ยแขนทับร้อยอ่า ดูดู หน้าอก ยอดเลย บีบจนหน้าอกใหญ่แต่ จะเป็นร่องพี่น้องเนี่ยหน้าอกขึ้นเลย อ่า อีกเจ็ดเทื่อครบร้อยพี่น้องเอา เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยอ่า อ่า ครบพี่น้อง ครบเลยพี่น้อง หนึ่งร้อยพี่น้อง เหลืออีกหนึ่งร้อยเทื่อ ผมขออนุญาตพักซะก่อนพี่น้องแล้วจะมาพบกันกันอีกหนึ่งร้อยสุดท้ายพี่น้องจะครบสองร้อยพี่น้องขอขอเข้ากินน้ำกินในพักซะก่อนพี่น้องโอ้ไหวเลยเอาพี่น้องมาพบกัน ในรอบสองร้อยสุดท้ายพี่น้องวันนี้กันรอบอีกหนึ่งร้อยเนาะอีกอีกหนึ่งร้อยครบสองร้อยพี่น้องวันนี้เมื่อกี้นี่ไปพักมาแล้วเอาจัดไปเร็วๆยาวๆกันเลยพี่น้อง สองร้อยสุดร้อยร้อยสุดท้ายพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบหนึ่ง สามสิบสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบหนึ่ง สี่สองอ่ะ สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดเอา สี่เก้า ห้าสิบอ่ะ เบรกก่อนพี่น้อง ต่อต่อพี่น้องโอ้ยเหลืออีกห้าสิบครั้ง อีกห้าสิบครั้งสุดท้ายครบสองร้อยพอดีโอ้ อ่ะ ห้าสิบหนึ่ง ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ โอ้ยขนาดหกสิบนี่พี่น้องว่าโอ้ยหกสิบเลยเนาะพี่น้องเนาะ หกสิบหนึ่ง หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปดนะ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ โอ้ยพักอีกสักก่อนพี่น้องโอ้ย เจ็ดสิบแล้วเมื่อกี้นี่ อีกสามสิบพี่น้องเอ้ย เจ็ดสิบหนึ่ง เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบโอ้ยโอ้ย โอ้ยแปดสิบพี่น้องเอ้ยเหลืออีกเหลือยี่สิบครบ โอ้ยจะสั่นมาไปหน่อย เก็บไปเทละสิบกันยังดีนะพี่น้องเนาะ แปดสิบแล้ว แปดสิบหนึ่ง แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบโอ้โหยังมุดสุดสุด โอ้ย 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 สะเก็ดโอ๊กเลยเนาะโอ๊กมาเลยเต็มที่เลยอืม แน่นมดแขนโอ้ อืม
โอ้ เก้าสิบแล้วอีกสิบที อุ้ยจะได้พอหาอยู่บ่พี่น้อง อ่ะ สิบที เก้าสิบหนึ่ง เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ฮู้ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด โอ้ยพี่น้อง เฮ้ย เก้าสิบเจ็ดก็บ่ขึ้นเลยพี่น้องเออ อืม เก้าสิบเจ็ดแขนบ่มีพักเลยวันนี้ เออ เออ อืม โอ้ย ข้อมือทำมีแห้งนะ อืม เอ้ย ผมลงไปน้องอ๋อ เออ เหลืออีกสามที่พี่น้องเอ้ยโอ้ย ดันก็ยังไม่ขึ้นเลย เออ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยโอ้ โอ้ย ครบพี่น้อง ภารกิจผม วิดพื้น ฉลองสองร้อยคน กับการวิดพื้น สองร้อยทีพี่น้อง โอ้ย แทบลมแทบจับพี่น้องเลย เอา ฝากพี่ฝากน้อง ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามผม จนครบสองร้อยคนพี่น้อง แล้วก็เจอกันอีกสี่ร้อยคนติดตามครับผมผมเซตหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่ง อาจจะเป็นการกินหรือว่าการออกกำลังกายอีกก็ได้ครับผม อาจจะเฮ็ดอย่างอื่น เอาฝากพี่มาน้องสำนีพี่น้องเนาะโอ้ย หอบหอบพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องเนาะ จะได้การขอบคุณพี่น้องเอ้ยเอามานี่ขอตัวสวัสดีครับผม
ฝากติดตามช่องสอสวัสดิ์เมืองสกลนำเด้อพี่น้อง